โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดู Godly ที่แข็งแกร่งที่สุดในความคิดของผมนั่นเองนะทุกคนสำหรับ Godly เนี่ยตัวแบบเอ่อนะเป็นเก่งรองมาจาก Ultimate นะครับก็คือ Ultimate เนี่ยเก่งที่สุดนะนะตอนนี้นะครับสำหรับเกม แล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็นเอ่อ Godly นะหรือ Exclusive ดี แต่ถ้าเรียงตามนี้ก็คือ Exclusive นะแต่ผมว่า Godly น่าจะเก่งกว่านะทุกคนนะครับมาแต่ว่าวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่า Godly ตัวไหนเนี่ยแข็งแกร่งที่สุด ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะนะครับสำหรับตัวแรกก็คือจะเป็น Aqua Titan Speakerman นะอันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นไททันนะเป็นไททันพุแล้วก็จะเป็นเอ่อตัว Golden นะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวหน้าหัวหน้านาฬิกานั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นไททันนะครับกระต่ายยักษ์แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยทุกคนก็จะเป็นไททันกล่องของขวัญนั่นเอง และนี่เลยครับเก่าแก่สุดๆ แต่ว่าราคายังเก่าอยู่ก็คืออัปเกรดไททัน Cinema Man นั่นเองนะครับก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวนั่นเองนะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับอันดับที่ เจ็ด เลยนะที่ผมจะยกให้นะครับ ก็คืออ่อนสุด เพราะว่ามีแค่ เจ็ด อันดับก็คือจะเป็นในส่วนของไททันกล่องของขวัญนั่นเองนะทุกคน ตัวนี้นะครับมาจากอีเวนต์ช่วงคริสต์มาสนะนะครับคริสต์มาสก่อนปีใหม่นะประมาณนี้เห็นได้ชัดเลยว่าราคานี่ถูกมากนะทุกคนเนี่ยสองร้อย gem นะครับตัวของเขาเนี่ยตอนที่มาใหม่ต้องยอมรับว่าเก่งมากๆ แล้วก็โดน nerf เลยนะครับตัวของเขาจะเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี แล้วก็มีการสาดก็คือจะเป็นแบบการปากล่องของขวัญนะทุกคนนะครับสำหรับตัวนี้อัปเกรดแพงครับ ดี พี เอส เนี่ยคือเกือบ สี่หมื่น นะขาดอีกนิดหน่อยนะครับเกือบ สี่หมื่น แต่ว่าการโจมตีของเขาเนี่ยเป็นแบบสุ่มทุกคนเป็นแบบสุ่มปานะคือ damage ก็ไม่ค่อยคงที่ครับแต่พอไปใช้งานจริงก็ไม่ค่อยเก่งนะนะครับก็เลยอยู่อันดับที่ เจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับไททันกล่องของขวัญเดี๋ยวเราไปกันที่ตัวสำหรับอันดับที่ หก ที่ผมจะให้นั่นก็คือนี่เลยนะครับเป็นกระต่ายไททันยักษ์อันนี้แน่นอนอีเวนต์เหมือนกันนะเป็นอีเวนต์จาก Easter Egg นั่นเองถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมี เอ โอ อี แล้วก็การโจมตีแบบทะลุนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมี skill นะครับ skill กดซึ่ง skill กดของเขาเนี่ยความสามารถก็คือลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็เห็นคนเอาไปตายบอร์ดนะเอาไปตายบอร์ดกับเพื่อนนะสองคนก็คือเขาจะแบบเอาไปลด cooldown เพิ่มอะอารมณ์แบบเอาดีเจไป buff ใช่ไหมแล้วก็กดกดเอ่อ skill ของไททันกระต่ายไปอีกทีอะผมไม่รู้ว่าทับซ้อนหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมเห็นแบบฝรั่งเขาเล่นกันนะอาจจะทำได้หรืออาจจะไม่ได้นะทุกคนนี้ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับอันดับที่หก Godly นะทุกคนพี่กระต่ายไททันนั่นเอง
กาวิปช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้าใน Roblox มีสินค้าให้เลือกซื้ออย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map ยอดฮิตอย่าง Anime Defender เราก็มีสินค้ามาไวทันใจตัวละครอัปเดตใหม่เราก็มีขายเลย Skibidi Tower ตัวละครระดับจักรวาลเราก็มี และนอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมายสนใจคลิกลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลย ซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมรับไอเทมได้ที่เพจกาวิปช็อป
ลองลงมาสำหรับอันดับที่ห้านะทุกคนต้องบอกเลยว่าก็น่าเสียใจเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นตัวใหม่เลยครับเพิ่งเข้ามานั่นก็คือนี่เลย Aqua Aqua Titan และราคาสูงมากเพราะว่าโอกาสของเขาเนี่ยคือ ได้ยากนะ ถือว่าได้ยากอยู่นะ แต่ก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟมี ห้าพัน ตัว ตัวนี้เนี่ยนะครับมี เอ โอ อี ที่เขาเขียนไปเลยนะครับ damage แบบ สองหมื่นแปดพัน แต่ว่า ดี พี เอส สูงมากทุกคนสูงแบบสูงที่สุดเลยนะ ในบรรดา Godly นะครับสูงมาก แต่ว่าทำไมอยู่อันดับที่ห้าล่ะ เอออาจเป็นเพราะว่ายังไงดีอะ damage เบาหรอหรือยังไงก็ไม่รู้นะ หรืออาจจะแบบ bug bug อยู่ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยที่เกมเขาเขียนไว้ก็คือมีในเรื่องของการผลักนะครับเหมือนไททันแฟนแมนนะนะครับอควาแน่นอนว่าคลิปล่าสุดผมลงไปแล้วไปดูกันได้ครับว่าเป็นยังไงต้องบอกเลยว่าไปดูกันเองนะอันนี้เราไม่ spoil อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเอออันดับที่ห้าใช่ไหมไปกันที่ตัวต่อไปครับสำหรับอันดับที่สี่ตัวนี้แน่นอนครับมาจากอีเวนต์กล่องวันที่สี่อะไรสักอย่างครับเขาจะมีแบบกล่องนับเวลาแล้วก็สุ่มนะซึ่งโอกาสได้ยากมากอยู่เหมือนกันแต่ว่าครับผมก็ได้มาแล้วมีทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัวครับสำหรับตัวนี้คือ damage แบบ เก้าหมื่น เลยนะเป็นอารมณ์แบบยิงพูนะทุกคนคือ damage รุนแรงนะ ดี พี เอส ก็ เก้าหมื่น ก็ไม่น้อยนะแต่ว่าการโจมตีเขาแบบช้านะครับก็คือหนึ่งวิเนาะตามสไตล์พูแต่ก็มีการแบบสาดแบบสามารถโดนไปได้หลายตัวนะครับมีแบบระยะระเบิดก็คือยี่สิบถามว่ากว้างไหมก็ก็โอเคก็ถือว่ากว้างครับถามว่าเก่งไหมก็นั่นแหละทุกคนก็จัดให้อยู่อันดับที่สี่นะก็ไม่ได้เก่งมากมายเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าอ่อนก็คือกลางๆนะครับระดับ Godly นะทุกคนมาครับผมถัดมาโอ้โหนี่ถือว่า top three แล้วนะนะครับอันดับที่สามครับจะเป็นใครไปไม่ได้ก็คืออัปเกรดไททันซีเนมาแมนโอ้โหไม่อยากจะเชื่อตัวเก่าแก่ขนาดนี้นี่คือ Godly ตัวแรกของเกมนี้เลยครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยเข้ามานี่หวือหวาเหมือนกันคนสุ่มนี่คือเกือบหนึ่งล้านตัวนะ <laughs> เพราะว่ามีให้สุ่มแบบเรื่อยๆนะเออนะครับคือตัวเขาเนี่ยแน่นอนว่าเออเรียกว่าอาวุธเยอะเหมือนกันนะครับมี เอ อี มีการ stun มอนนะก็คือเหมือนแบบดึงมอนได้ครับกรงเล็บข้างหลังเนี่ยเหมือนทำให้มอนเนี่ยหยุดนิ่งได้เลยนะเฮ้ยเป็นไงล่ะไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวละครเขาก็แบบเก่าแก่เกินไปนะคือ damage ก็ หมื่นสี่พัน อ่ะทุกคนก็ถือว่าน้อยนะทำมานานมากๆนะครับแต่ก็ถือว่ายังเก่าผมก็เลยให้อันดับที่สามไปนะครับเท่าที่แบบมองดูหลายๆอย่างนะผมว่าตัวนี้แหละเหมาะสำหรับอันดับที่สามทุกคนมาถึงเอ่อเรียกได้ว่าอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองแน่นอนว่าทีมนาฬิกาทั้งคู่นะโอ้ค่อนข้างตึงนะสำหรับทีมนาฬิกาครับแน่นอนว่าสำหรับอันดับที่สองผมจะยกให้กับตัวนี้ครับก็คือนี่เลยหัวหน้านาฬิกาโอ้โหราคาสุดตึงนะครับที่ราคาเขาแพงได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มระยะให้เพิ่มร่วมทีมเนี่ยได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเป็นไงโอ้โหโคตรสุดเลยนะถือว่าเป็นตัวเพิ่มระยะที่ไกลที่สุดนะตอนนี้นะครับ damage เนี่ยไม่ได้หวือหวาทุกคนแต่ว่าทีเด็ดก็คือการ summon แมงมุมออกมาแทงเลือดให้เราได้เนี่ยห้าแสนเลยทุกคนเป็นไงแล้วคือ ไม่ปล่อยช้านะครับ ต้องบอกว่าแมงมุมเนี่ยถือว่าปล่อยถี่มากๆนะทุกคน ประมาณเอ่อสักสิบวิออกเลยมั้ง และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือมี skill กดครับทุกคน สามารถที่จะ teleport ศัตรูเนี่ยกลับไปได้ครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ ใครที่เป็นแบบว่าตระกูลแบบไต่บอร์ดนะ สายแบบไต่บอร์ดนะต้องบอกเลยว่ายิ้มเลย คือถ้าไม่มีตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุณไต่บอร์ดยากแล้วลำบากเลย อันนี้ต้องมีติดไปนะครับสำหรับ Godly ตัวนี้เป็นอันดับที่ สอง นั่นเองสำหรับหัวหน้าคอกแมนนะตัวนี้ราคาแพงมาก และแน่นอนครับตัวเดียวที่หนึ่งในใจตอนนี้ แน่นอนว่าเป็นใครไปไม่ได้เพราะเหลืออยู่ตัวเดียวไง จัดไปเลยครับผมอันดับที่หนึ่ง Golden Future โอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันตึงได้ไง หลายๆคนอาจจะงงนะ ด้วยความที่ว่า damage ของเขาเนี่ยจัดมาเลยครับแบบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นไงโอ้โห คือเกมนี้เนี่ยตัวละครตีแบบหลักแสนนี่ถือว่ายากมากนะทุกคนนะครับ และข้อดีอย่างก็คือสามารถที่จะ slow ศัตรูได้นั่นเองนะครับ และยังมีดีมากกว่านั้นก็คือเขาสามารถเนี่ยตีได้ทั้ง map อะไรจะขนาดนั้นนะลูกพี่นะครับ และยังไม่จบไงเขายังไม่จบนะครับเขามีเรียกได้ว่ามีโอกาสนะครับเป็นแบบต่อยต่อยหมัดสีเขียวแล้วกันผมจะเรียกนะครับเป็นออร่าแสงสีเขียว ซึ่งต่อยหมัดออร่าแสงสีเขียวของเขาทำ damage ได้สองล้านทุกคน และไม่ได้ตัวเดียวนะครับ ก็คือเป็นตีหมู่นั่นเองเอ้ย โกงเกินนะเกมไม่เขียนด้วยนะครับต้องขอบอกไว้ก่อน และมีอีกอย่างหนึ่งครับมี skill กดนี่ไงจะไม่เป็นอันดับที่หนึ่งได้ไงโกงขนาดนี้ ก็คือการหยุดเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็การหยุดเวลาของเขาก็คือสามารถหยุดได้ ยี่สิบ วินาที โอ้โห นะครับก็เลยจัดไปเลยสำหรับอันดับที่หนึ่งนะตัวนี้ต้องบอกว่าเอาไปตายบอร์ดนะเห็นอย่างนี้นะครับก็คือสองตัวนี้เลยทีมนาฬิกาทั้งคู่ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ เจ็ด อันดับ Godly ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในความคิดของผมทุกคนคิดว่าไง อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ผมว่าเนี่ยแหละ Golden นี่แหละ สุดจัดสุดๆละ